สวัสดีค่ะ วันนี้ วันสงกรานต์เนาะฉลองวันสงกรานต์ สวัสดีวันสงกรานต์ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกทุกคนนะคะ วันนี้มากิน พิซซ่ากันค่ะ หน้า ค็อกเทลซีฟู้ด แล้วก็ค็อกเทลกุ้งนะคะ นี่ขอบไส้กรอก อันนี้ขอบชีส มาจ้า มากินด้วยกันจ้า นานๆจะได้กินทีเนาะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ